พี่น้องเอ้ยเนาะยามนี้ก็ยามฝนตกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยหลายวันบ่เว้นว่างเนาะหนทางเพียวเปียกเปื้อนหลายตั้งแต่กี่ตมพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาจะใส่อีก
บาวลี่ยานล่มคอยางยุ่มตีน บ่าวอุ่นก็เลยโยเยะยันปลายตีนล่มพี่น้องเอ้ยป้าโทเนาะ
ได้มาแต่บ่จันบ่นี่เนาะ
เปียกเปียกเบิดเลย
โอ้วัดทองวัดทอง
โดย
อ่า กราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ขอยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเนาะ พบพ่อก็บ่าวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมายืนอยู่ กลางฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกลิ้นคือสิเบิดมือแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะ ตอนนี้บ่าวบุญก็ มากับบ่าวจันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มารถใหญ่ก็คือว่า บ่เปียกฝนคือเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อก่อนกับบ่าวบุญมารถจักร ก็ต้องได้แข่งฝนพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ก็แข่งฝนอยู่เนาะ ก็มีคันห่มพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ก็ขอบุญขอบคุณเด้อเนาะ ทั้งเอื้อยใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ประเทศ นอร์เวย์เนาะ ที่เป็นห่วงเป็นใยทีมงาน ของซุมเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลยมอบคันห่ม หรือว่าจ้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจำนวนสามอันเนาะ สามคันห่มพี่น้องเนาะเพื่อมามอบให้ทาง ทีมงานพี่น้องเอ๋ยเนาะ พอได้ อ่า เป็นใน บังแดดบังฝนเนาะเพราะว่าฤดูนี้ก็เข้าสู่ยามฝนแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า โดย แล้ววันนี้ก็ บ่มีหยังตอบแทนเนาะนอกจากคำอวยพรอวยชัยเด้อเอ๋ยเด้อเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยทีมงานสายบุญทุกคนเนาะ ได้ให้บาบุญเป็นสะพานบุญให้ได้ซื้อคันห่ม เป็นธุระให้เนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาให้จำนวนสามคันเนาะ โดยพวกพ่อกับมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะขอมาอีกละ บ้านน้องอึ้งคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นซ่านลั่นแป้นเพิ่นฮอดไซแหละข้างสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่บ่เด้มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ไป ไปหับไปส้มนำกันพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็ได้โอ้โดยโดยโดย โดยโอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะอ้าโธ่ เปียกเปียกเปียกเปื้อนเบิดพี่น้องเนาะโอ้โธ่ โอ้ ทางสร้างมันคือสีลบบ่เด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮ็ดเปียกเฮ็ดเปียกคือว่าเฮ็ดเปียกบ่ได้มื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นยามฝนตกลิ้น ก็ลำบากแน่นิดนึงพี่น้องเนาะ โดยโดยโดย อ่าพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศ อ่า
โอ้โอ้ไหลไหลไหล
เซ็ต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  โอ้ยไปเองละบัดนี้เนาะ
โอ้
พี่น้องเลยเนาะโอ้ยรถไอ้
ล่มบ่อาจารย์
รถคู่ใจทั้งครอบครัวเพิ่นได้นี่พี่น้องเลยเนาะ
มีคันจ้องผมมีล่มบ่
ซาเล้ง <laughs> อ้ โธ่ ตั้ง
บ่ได้เก็บเก็บเลี้ยงไว้เก็บเกลือ โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย
โดยโดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้อสบายดี
โอ
ไอ้นะ
รู้วะ
้ ฝนตกเขาอยู่โฮมกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ จนบ่สบายย้อนแน่นี่เนาะ
เอา
อืม
ผมผม
เอาสบายดีเด้อทั้งไอ้บาบุญบันป่าพี่น้องเนาะทั้งลุงเฮิมบาวลี่
สบายดี
โดย
เรียบร้อยเลยได้บ่บุญ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้พอได้สนได้เศร้าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเด้อ ต้นหมต้นเงาเด้อ
โดยป้า
มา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 ใครเจ้ามีลมใหญ่ใช่ไหมเนาะ
โตพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ่า
แค่เนาะ อ่า
ใหม่ๆเลยนะนี่เนาะทั้ง
มีมีอันเดียวมันบ่
มีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ บ่จะดีได้บ่แบ่งกันได้
มีอยู่ มีอยู่
ฮะ
เนาะผู้ใดเล่นลุงเฮิม
โอ้ยเนาะ
ว้าว
จาก
โดย
ว้าวว้าวมีลมออกไปเลย
ผู้ใด
ฮะโอ้ยายายงครับพี่อู้ยเห็นยังกันนะ
อันนี้มันบ่งามเห็นเนี่ยมันบ่งามไม่ตาชื่อดอก
อ๋อโดย <laughs> ปกไม้ยันไม้เปียกป่ะ
บ่แม่นแต่ว่ามัน มันอันนี้
โดยเนาะ
เอ่อ
โอ้ละเอียดไม่เปีย
ไม่เปียกก็อะไรก็ได้บ่บุญเจ้าเนาะ
ก็หยอกลงเหือบนะพี่น้องเนาะ
มันมีตะปูหลายทั้งของผู้เลี้ยงไว้ทั้งน้องผมไม่เหยียบ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยามนี้กับยามฝนตกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยหลายวันบ่เว้นว่างเนาะหนทางเพียวเปียกเปื้อนหลายตั้งแต่กี่ตมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห่วย มาจะใช้อีก
บาวลี่ยาล่มคอยางยุ่มตีน บาวุ่นก็เลยโยเยะยันปลายตีล่มพี่น้องเอ้ยป้าโทเนาะ
ได้มาแต่บ่จันบ่นี่เนาะ
เปียกเปียกเปื้อนเลย
โอ้บดทองบดทอง
โดย
โดยเนาะอาตะข้าวตะกี้เล็กน้อยเจ้าบ่เล่าบ่
อืม
อ่าปอปอปอยังกับปอสองบ่ปสอง
ลืมมันแล้วข่อย
บ่
ปสอง
พอสองเนาะ
ลืมมันแล้ว
ปสอง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปสองกันต้องสมบัติ
โอ้โดยโดย
สมบัติ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้ก็ใครแน่แต่ว่า เฮ็ดทวงเฮ็ดทันเนาะ
โดย
ทั้งกระต๊อบทั้งบ่าวจันเพิ่นเฮ็ด
เรียบร้อยแล้วพี่น้องพอได้ต้นพอได้ต้นแล้วเนาะ
โดยเรียบร้อย
เอานี่ก็ได้ว่าจันไง เออ ไปขอตอกก็ได้มามัด ได้จังหวะนะจึงได้ตก
โดย กระต๊อบนี่มีแล้วเนาะกระต๊อบไอ้บอนส้นบอนเศร้าเนาะทางเกาหลี
มีอยู่ว่าตอก
โดย
ยังแต่เอ่อ กระต๊อบเคลื่อนที่พี่น้องเอ้ยยังบ่มี
มันยังคือกระต๊อบเคลื่อนที่
คันห่มข่อยแล้ว
เออ
<laughs>
ไม่ใช่เนาะ
โดย
ใหญ่ใช่
โดยเนาะอ่า พี่น้องเอ้ย อ่าทางบอรี่อ่าบอจันบาบุญลุงเฮิมเนาะและทีมงานทุกๆคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทางเอื้อยเพื่อนเนาะเป็นห่วงเป็นใยเขามาพี่น้องเนาะเห็นทางทีมงานเฮาบอกว่า ผมมีขั้นจ้องขั้นห่มเวลา ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะเพิ่นว่ายันทางทีมงานนี่ อ่าโทรศัพท์เปียกไม่เปียกประมาณนี้นะเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเขามาเนาะ
โอ้แม่นั่นแหละนี่ก็ นี่อยู่ได้นี่พี่น้องไอ้นี่นะ
โดย ก็เลยมื้อนี้เนาะ
ไว้โทรศัพท์อยู่ได้นี่
โดย
ไว้อันกระเป๋าอยู่
กับอีกอย่างยามเนี่ยเป็นยามฝนแน่เนาะ
โดย
เจ้า ก็เลยเป็นห่วงเป็นใยทั้งเอื้อยเพิ่นไปอยู่ประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
เป็นห่วง้เป็นใยเห็นทั้งทีมงานเห็นทั้งลุงเฮิมบอลี่เนาะหลายคน
หนาวแล้วบัด
ถ่ายคลิปกับพ่อข้าวกับฝนตกลิ้นมาใส่แล้วเนาะ
โดย
วันนี้ก็คือบาบุญตอนนี้พี่น้องก็ยืนถ่ายคลิปก็สะดวกสบายแล้วเนาะ ก็มีขนมบักใหญ่
บ่ย่านฝนบ่
โดยบ่ย่านฝน
ใจเบิ่งหาเบิ่ง
โดย ว่าแข่งก็ได้พี่น้องเนาะ
<laughs> เออเบิ่งลุงเฮิมเข้าไปคนหนึ่งว่าจันเข้าไปอีกได้บ่
ซ้อนซ้องก็ได้พี่น้องเลย
ได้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 นี่สามคนยังได้นี่
โดยได้เนาะ เอาสี่คนก็ได้พี่น้องเนาะสบายดีเนาะ
โอ้
เคยกันเยอะค่อยได้หลายขยันเปียก
วะ
ไปกันเองไม่ต้อง
โดยโดย
<laughs> สามคนนี่สิเปียกจังหน่อย
ค่อยหลาย
โดยโดยพี่น้องเนาะ
โดยโดย
อ่าเพิ่น
มาเข้ามาเข้ามาในพี่ก่อนโดยโดยโดย
พอดีทั้งเอื้อยเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะทั้งทีมงานทุกๆคนเนาะ
อืม โอ
เพิ่นก็เลยให้บาบุญนี่
้ โอ้ขอบใจหลายๆเนาะ
อ่าเป็นธุระให้เนาะ
เพิ่นเอ้าเพิ่นจะได้เหาะไปได้นั่น
เอ้าได้ยินว่าคือช่วงที่มอบให้สิเนาะ
โดย
โมเมนต์บ่
บ่เพิ่น ผู้หมายของเพิ่นนี่ให้เอามาป้าไว้นี่ เนาะบ่ได้ให้เอากลับบ้านเด้อ
โดย
ปามนี่บ่
เออไปมาได้ใช้ได้
โดยให้ป้าให้อยู่นี่
แม
แดด่จะฮ้อนแบบ
น
ทุกๆคนง่ายๆซะเนาะที่เขามา
ตั้งแดด
ทุกคนที่
ใน
เออมาห้อยไว้นี่บ่
ผ่านมานี่แม่นสามารถหยิบได้หั้นนะ
โดย
อื
โดย
แต่ว่าบัดเฮาใช้แล้วเฮาก็มาห้อยไว้คือเก่า
ม
บ่ได้ให้เป็นส่วนตัว
โดย
บ่ได้ให้เมื่อเด้อ
บอยให้เป็นส่วนเป็นเป็นอ่าใส่ส่วนร่วมในส่วนร่วมในทีมงานเนาะ
ของร่วมบ่ข่อยว่าอยู่จังไดก็ตามแต่เนาะ
โดย
เอาเมื่อบ้านบ่ได้ติ
ของร่วมเป็นของร่วม
ขอบคุณขอบคุณคือเก่าพี่น้องไงเนาะ
บ่ได้เจ้า
โดย
คันมาคันอันนี้เพิ่นตกลงเพิ่นสิให้เลยนี่ แม่นบ่
โดยหัวใจหายแล้วเนาะ
โอ้
ข่อยตกใจว่าเมื่อเห็นบ่รีบขอบคุณขอบคุณโย
เอาบ่ว่า
โดยเนาะ
คือชงที่มาให้นะก็เลย
โดยโดย
ล่วงหน้าก่อนบ่ลีก็ได้โดย
ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยเพื่อนเนาะอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์พี่น้องเนาะ
นอร์เวย์
โดยให้ทางบาบุญนี่เป็นธุระให้เนาะเลยไปซื้อคันโฮมมาจำนวนสามอันพี่น้องเนาะ
โดย
อื
เพิ่นว่าให้
ม สามอัน
ซอยเพิ่นว่าซ
โอ้แบบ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 
ซอยสองเอื้อยซอยได้เนาะ
แบบแข็งแรงยังดีเลย
โดยโดยมามาบาบุญจะเอามามาให้เด้อเด้อ
ดีเลย โดยโดย
โดยโดยโดยถ่ายนี่เด้อจังหน่อยเปียกฝนได้ลุงเฮิมเลย <laughs> โดยพี่น้องเนาะ ก็เลยสิมอบให้ทั้ง ลุงเฮิมเลยจ้ะหรือว่าทีมงานทุกๆคนพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ นะ ปึ๊บพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ บัง แดดบังฝนได้พี่น้องเอ้ยยามนี้เป็นยามฝนเนาะฤดูฝนแล้ว เลย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่บ่แม่นโอ้มันเป็นเครื่องนี้นี่นะ
บ่แม่นบ่
เอาลองเบิ่งเนาะ
พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยบ่บุญ
โดย
อันนี้ใหญ่โลดเนาะ
โดย
โดยเนาะ
น่าสิเป็นสามสามอันเนาะ สามอันทั้งของว่าบุญ
โดยสามอันทั้ง โดย ทั้งอาวุธกั้งนี่เป็นสามอันพีเนาะ
พวก
เลือกเบอร์บุญเลือกสียังไงได้พี่น้องไงนะ
โอ้
อันเดเนาะพี่น้องเลย
โอ้ยสเป็นหวานคักเนาะมาบุญเนาะเจ้าเนาะ
ไอ้กูจะไปงานแต่ง
โอ้ย
พูดปุ๊บจำปั๊บคนทางใต้มีแห้งว่าซั่น
โดย
แบบนี้คือพักกันโฮมนี่บ่
หักแน่เนาะ
คักอยู่เนาะคักบ่บนเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าซอยได้หลายอยู่ได้เนาะ
แม่น
คนที่อยู่ทางใต้มันรู้สึกว่าเย็นแน่
ไป
โดย
ไปไปอัน หาคลิปกันเลยสบัดนี่
เบิ่งสุดขาวกันปั้นเจ้าบ่าวเนาะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยนี่ก็เจ้าว่าคือกัน้ได้นี่น่ะ
โอ เจ้าบ่าวเนาะ
คือกันแน่เนาะ
โดยคือการอยู่เนาะ โอ้ไปไปไปครับผมพี่น้องเอ้ย
งามงามงามพี่น้องเอ้ย ครับตัวนี้
อืม
มาแล้วก็ห้อยไว้ทีเด้อ
เนาะ
ครับเฮาเฮาต้องอันนี้ไว้ยังดีได้ออาจารย์เด้มันมีเห็นบ่แนวมันปิดไว้บางทีระยะเล็กน้อยมาดึงมันอย่างเงี้ยมันหักกันนะ
โดยต้อง
เราต้องปิดต้องแน่นมันเจือ
บ่ได้บ่บุญอะไรมันใหญ่
ต้อง
ใหญ่คนบ่
โดยเกาะไว้
โดย เบิ่งเลยว่าเจ้า
อ่ะเดี๋ยวการตอกกันนั่นก่อนจะตอกบอลเก็บไว้ก่อน
โดยหาแนวบอลเก็บดีเนาะเพื่อ
ตอกลูกประตูกันห้อยไว้เด้อ
หมอยมันตกมันหล่นพี่น้องเอ้ย
ไว้น้องอึงไปหาเฮ็ด
อ่าไปก็แล้วแต่เนาะ
<laughs> ไปแต่แล้วแต่เนาะที่ว่ามาแวะ
ได้
โอ้โทษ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 สมมุติว่าเฮาเฮาเฮาใช้แล้วเนาะเฮาก็ม้วนๆไปสินะ
เวียนแบบว่าต้องการ
แม่
โดย
แล้วก็ปิดไว้นะพี่น้องเนาะ
โดยแม่นแหละเนาะ
บางเทื่อมัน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 แน่นหนากว่า
ปล่อยตั้มบาดนี้
เอาเจ้าสิตอบใช้
สินะ
จักของข่อยสีหยังเนาะสีแดงเนาะของข่อยเนาะ
อ๋อเจ้าสิตอบถูก
พี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม
ข่อยก็บ่ถึงคือกันนะ
ที่จริงกับห้อยไว้นี่ก็ได้นี่เด้นี่นี่
นี่ก็ได้นี่
โดย
ห้อยไว้จังนี่ก็ได้
เนาะ เออ
โดย
แต่อะ
อ่ะยังพอดียังพอดี
อ่าแน่จำได้จะยังอันนั้นอยู่
เอ
<laughs>
อระวังถึงนิ้วได้บูไหมเจ้านิ้วให้เจ้าหาข่อยเว้าอยู่
แต่แล้วคนบ่เคยตอกเนาะ
เด้ย
หา <laughs> อันนี้โมแมนอะไรได้ป่ะนี่เนาะ
มันลุยเด้
บ่บ่บ่
บ่
มาจับได้มันดอนน่ะนะ
บ่คนอ่านข่อยว่าข่อยย่านสิถึกตากันแบบนั้นน่ะ
ถือตาได้เนาะ
ย่านด
ไปเฮ็ดีได้คอยเฮ็ด
โดย
ไม่ดอกเจ้านี่
โอ้ยเป็นสร้างมาได้แล้วสิเนาะ
เฮ็ด โอ้ยบ่จันแล้วสีมือช่างเก่าวะ เออ
เออพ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 ออาจารย์พอแล้ว
อ่ามันมีจังหวะได้พี่น้องเลยเนาะ กับคนเป็นคนบ่เป็น <laughs> เนาะ
ข่อยก็ตอกได้อยู่แต่ว่าจะให้เพิ่นตอกหั้นนะ
เห็นบ่
โดยโดย
ว่า
เอากับเขาเก็บไว้แบบนี้นี่คันเก็บไว้แบบนั้นนี่มันยันว่ามันเล็ก
อ่า
เกะกะ
น้อยดึงมันมันอันนี้
เกะกะเนาะ
แม่น
โอ้
อ่า
เอ อ ต้องทำ
คักแล้ว
ทำ
ไปอีกบ่
ทำไว้แล้วพี่น้องเอ้ยมันต้องทำไว้
ไปก่อน
เดี๋ยวอ่า
พักพักพักปานนี้ข่อยสิได้กั้งคู่มือแล้วปานนี้นะ
<laughs>
แม่นเลยเจ้า
เพราะว่ามันยามนี่เป็นยามฝนพี่น้องเนาะ
มาถึงเจ้ากับข่อยคือกัน โดยพอตรงนี้อาจารย์เออ
โดย อืม
โดย
โอ้ทางสร้างเพิ่นก็คือสิหลบฝนอยู่เนาะ
แม่น
อ่าโธ่
เฮ็ดต่อบ่ได้เนาะ
โดยโดยโดย
เพราะว่าหลังคายังบ่ทันมีพี่น้องเอ้ย
อืม ขายังบ่มีเนาะ สิเฮ็ดต่อก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องใช้ไฟฟ้าเนาะเวลามันตัดเหล็กตัดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ายามฝนถึกเปียกน้ำก็บ่ได้ยันไฟช็อตเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ใครแน่ฝนมาแล้วก่อนฝนมาก็ตอบทางไอ้บ่าวจันทร์เพิ่นกันเนาะพี่น้องเอ้ย โดยเอ้าพี่น้องเนาะก็ขอบุญขอบคุณทั้ง เอื้อยหลายเนาะ
โดย
ให้ลงเฮือมาทีมงานเนาะ
โดย
ที่เพิ่นอ่ายังคิดเห็นเนาะเป็นห่วงเป็นใยทีมงานซุมเฮา
โดย
โดยโดยโดย
โดยไข่เป็นนาว
โดยเนาะ
เนาะใจละลายเนาะฮอนเดฮอนไลน์
ฮ้อนแดดฮ้อนหน้านี่แหละบ่บุญเลย โดย
ยามฟ้ายามฝนนั่นแหล้วเนาะ
เอื้อยเพิ่นอ่าให้ออกชื่อบ่หรือว่าเอื้อยหยังเนาะ
อ่า โดเพิ่นว่าบ่ให้ออกสื่อเนาะออกสื่อเพียงนาม
โดยโอ้ โดยโดย
ที่แต่ว่าเอื้อยใจดี
ใจดีเนาะ
กราบขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยใจดีอ่าอยู่ประเทศนอร์เวย์เด้อเอื้อยให้
อยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะ โดย
โดย
อ่าความ ห่มเย็นว่าง่ายๆอ่า
ห่มเย็น
โดย
ขอให้
สิ่งที่
โดย
เรื่อยห่มเย็นเนาะ
กันแดดกันฝน
แม่น
โดย
เนาะ
แม่น
เป็นห่วงเป็นใยทั้งซุมเฮาเนาะ
โดย
โดยทั้งนี้ทั้ง
โดย
อ่า
นั้นก็ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเด้อ
โดย
เอื้อยให้มาส่ำใดก็ได้ไปกลับคืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าสิ่ง อ่าชุ่มเย็นนั่นแหละว่าง่ายๆกับสิ่งที่มันดีๆในครอบในครัวในเฮือนในซ่านก็ขอ
โดย
โดย
ให้เอื้อย อ่าพบพ้อแต่แนวดีๆเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ลุงก็เว้า
<laughs>
อ่า
น้อยๆโดย
เนาะ
สาธุเด้อเด้อเนาะ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
มีแห้ง
ให้อยู่ดี
ทาน
อ่ะเนาะ
มีแฮง
ห่มทานเงากะให้
โดยโดย
โดย
ขอให้มีแต่ความห่มเย็นชุ่มเย็นในเอ่อในตัวเจ้าเนาะโดย
ทั้งครอบครัวเนาะ
กายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้
โดย
อเนาะ
โดย
ลำเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
โดยลำลำเรื่อยๆ
ส
เฮงๆปังๆ
เฮงๆขึ้น
าธุ
เนาะ
ไปเด้
ร่ำรวยๆพี่น้องเอ้
อเนาะ
โดยโดยโดยอ่ะขอบคุณ
ยโดยโดย
อ่า
ขอบใจหลายเนาะทางทีมงาน
คอยเบิ่งแล้วคอยเบิ่งนี่บ่บุญบ่บุญเอ่อสารวัตรกับบ่บุญวันป่าสิใส่ก่อนหมู่
รถส้น คอยได้ใส่กดหมู่เลยพี่น้อง
บ่แม่นอ่าเจ้าอะไรกับบ่จันบ่บุญเนาะเมื่อกี้นี่เพราะว่าเพิ่น
โดย
อ่าเพิ่นเพิ่นเปิดแล้วเมื่อกี้เพิ่นเปิด
อ๋อ
เปิดแล้ว
งานแล้วเปิด
โดย
เปิด
งานแล้ว
โดยโดย
บินแล้ว
เปิด
ตัวแรกของข่อย
อ่าจะจำบ่ได้ว่าค่อยจำได้แล้ว
สีชมพูนี่ของเจ้านี่
อันไหนก็ได้เนาะใส่น้ำกันได้เบิดพี่น้องเลยเนาะ
ตัวนี้
โดยอ่ะ
บ่แล้วมันต้องของไฟของมันเลย
โอเคพี่น้องเลยเนาะ
ของผมมันใช้เป็นเหตุใส่ร่วมกันได้บ่
สั้นคอยไปเบิ่งทั้งไอ้สร้างเพิ่นก็เด้อ
โดยโดยโดยเขาเบิ่งอยู่หุ่นพี่น้องเอ้ย
เนาะโดยโดยโดย ไป เพราะว่าคอยบ่ย่านฝนเลยพี่น้องผมมีคันโฮมเลยเนาะ
มันก็ตากแดดใส่อันตากฝนซะโลดทางนั้นเนาะ
โดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับเนาะมอบคันโฮมให้ทำทีมงานแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทั้งว่าบุญนี่ก็ขอบุญขอบคุณเด้อทั้งเอื้อยเนาะ เอื้อยใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่มอบคันโฮมงามๆเนาะ มามอบให้ทีมงานซุมเฮาเพื่อ ลบฟ้าลบฝนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยก็ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ ขออวยพรอวยชัยให้เอื้อยจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้เอื้อยเนาะให้ลูก มาสำใดให้น้องมาสำใดให้พี่น้องทุกคนมาสำใดเนาะท่านสำใดให้ไหลขึ้นเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อเอื้อยเด้อเนาะ โดย ขอให้เจริญเจริญหน้าที่การงานของเอื้อยเด้อเนาะ ที่กับอีหยังกระบุญก็ขอบุญขอบคุณเนาะ อ่าเอื้อยที่ไว้วางใจบาบุญแล้วก็ support บาบุญเนาะ บาบุญก็ดีใจหลายหลายพี่น้องเลยเนาะที่เอื้อยให้กำลังใจ support บอก ชี้แจงแล้วก็ให้บาบุญนี่เป็นธุระเป็นสะพานบุญให้เด้อเอื้อยเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเลย โดยโดย พี่พี่น้องเลยเนาะมาเบิ่งทั้งสร้างเฮากับป้าโทว่าแต่ฝนหยุดเนาะพี่น้องเลยเนาะใส่โลดทางนี้ โดย <laughs> เพิ่นก็เลี้ยงรีบแน่พี่น้องเนาะ โอ้ พอดีเลยบัดนี้เนาะทั้งสร้างเลย
การใช้การใช้คนแล้วเหรอ
โดย โอ้มือมือเดียวมี สองสามบรรยากาศเนาะทั้งแดดทั้งฮ้อนทั้งฝนพี่น้องเลยเนาะ ฝนตกมาใส่เมื่อกี้กับป๊บประชันบ่สร้าง <laughs> โดยสบายทั้งสร้างเด้อเนาะ
โดยสบายดี
โดยเนาะ กำลังเทคานเนาะ
โดย
อืมโอ้ต้นนี้แห้งแล้วเนาะสร้างเนาะเนี่ยเนาะ
เทศบาล
โอ้ใครอยู่ใส่เนาะ มื้อนี้ อ๋อโต เทยังบ่แล้วซ้ำพี่น้องเนาะได้จะคานเมื่อกี้นี่ฝนต้องห้ามใส่แล้วบ่หรือว่าเฮาก็เทอ่ะ
มันก็เลยเทนะครับคนมาก่อน
โอ้เฮาก็เริ่มเริ่มเนี่ยเนาะ กำลังผสมปูนพี่น้องก็เมื่อกี้กับบาบุญกับแนมเห็นอยู่ ปุ๊บ เนาะบ้าโทษพายุฝนเข้ากระทันหันพี่น้องเลยเนาะ ทุกมื้อได้พี่น้องเลยทั้ง อ่าหมู่บ้านน้องอึ่งเนาะหรือว่าบ้านน้องอึ่งที่นั่นตอนหญ้าน้องอึ่งพี่น้องเลยเนาะ ฝนดีอะไรเนาะ ก็เลยเฮ็ดเครื่องเวียกเครื่องงานทางสร้างเฮา ต่างพักผ่อนเลยเนาะสร้างเนาะ <laughs> กินข้าวกินน้ำเลยติ
กินแล้ว
กินแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โดยโดย
พูดแล้วพูดแล้ว
อืม หลังจากไอ้เทคานแล้วนี่สืบสืบต่อต่อได้อ้าย
ขึ้นหลังคา
ขึ้นลำโค้งหลังคาบัดนี้เนาะโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นโค้งหลังคาแล้วดินเข่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาดินมายังไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ อ๋อโธ่ เฉพาะเอาดินเข่านี่ คือว่าเติบหนึ่งเลยพี่น้องเนาะ เอ่อเพื่อจะเต็มนี่เนาะอ้าย ประมาณจักรถเด้เนาะ
สิบปลาย
สิบปลายบ่ บ่ กลัวบ่สิบกว่าเศร้าบ่จ้ะ <laughs> เบิ่งขึ้นมาหลายไปเนาะพี่น้องเนาะ เลิกได้เนาะความสูง พี่ ขึ้นฮอดไอ้ เกือบฮอดแอวพี่น้องเนาะ อืม สงสารมันกระเทกับบกไว้ปิดไว้พี่น้องเนาะยันน้ำฝนเข้า อืม พาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้องเลาะยามฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ก็พากันลบอยู่กับต๊อบน้อยพี่น้องไอ้ทั้งทีมงานเนาะเพราะว่ายังบ่มี คันห่มใส่พี่น้องไอ้เมื่อกี้มื้อนี้บาบุญก็ได้มามอบคันห่มให้ทั้งทีมงาน ก็เลยได้มา กันฝนไว้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยขอบคุณเอ้ยหลายๆเนาะ คิดถึงทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย อืม คือว่าตกแห้งหลายก็ เอาบ่อยู่คือกันพี่น้องห่มกันเนาะแต่ว่าเฮาก็พักหยุดถ่ายคลิปก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนบ่ค่อยแห้งปานใดตกปล่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คือว่าคันห่มนี่ก็ซอยได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะพี่บากใหญ่มันบ่ต้องย่านโทรศัพท์เปียกบ่ต้องย่านไม้เปียกอะไรแบบนี้เนาะ โดย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโธ่ ทางสร้างเพิ่นกำลังไอ้มาเฮ็ด อ่าเสาหัวเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออ้อมหัวไว้ ปึ๊บอืม กำลังดำเนินการ ดำเนินการต่อพี่น้องเนาะ โดย <laughs> อ๋อเป็นยังไงดีกระต๊อบ รอความหวังเพิ่นนี่เนาะ
อันนี้
หัวอยู่บ่
พระพระน้อยหนึ่ง
พระนั่นหนึ่งเนาะ
ปล่อยโดย
โดยโดยสบายดีเด้อ
โดยสบาย
น้องปูนาน้องไอ้โดยทั้งไอ้
โดย
น้อย
เพิ่นนอนเด็กน้อยนอน
นอนแล้วบ่โดยฝนตกเพิ่งเติบพี่น้องเมื่อกี้เนาะ
โดย
กับประมาณชั่วโมงพุ่นแหละเนาะ กับโทษพี่น้อง ยามนี่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ บรรยากาศก็มันกับเปื้อนๆแน่นิดนึงเนาะ เป็นที่ภาพบ่สวยงามปานใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องหลายเด้อ ทั้งไอ้ น้อง แพรวาโดย ทั้งน้องอึ่ง ทั้งแม่ตู้โดย หลบฝนหัวบ่ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าไอ้แพ้หญ้าเพิ่นยังบ่เจ็บเนาะถ้าว่าเจ็บคือสิบ่หัวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพราะว่าเป็นแพ้หญ้าแห้งอยู่ตอนนี้เนาะ ถ้าให้ อ่า เปียกก็มันก็เจ็บๆมาแล้วก็คือสิบ่หัวพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดย อืมเอ้าเอ้าตกได้น้องอึ่งเอ้ย โดยระวังปลั๊กไฟเด้ออย่ามันถึกน้ำเด้อ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอเคเนาะ มื้อนี้สร้างคนมาเฮ็ดอันนั้นบ่อ้ายเฮ็ดหัวนำบ่
โดยแม่น
โอ้
สร้างมาเห็ดหัว
โดยโดย
ทางอันลุงเฮิมจ้างนั่นแหละเพิ่นเฮ็ดไร่หญ้า
โดยโดย โดยเนาะ
โดย
ดีใจน้ำอ้ายหลายเนาะ
โดยโดย
ก็มี
โดย
ทางสร้างก็บ่บ่ขาดเวียกขาดงานมาเนาะมาเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วไวๆเนาะ
โดย แม่น แม่นเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นโบสถ์มื้อนี้เพิ่นว่า
โดย อ๋อโดยโดยโดย
เข้าศาสนาคริสต์พระเยซูแหละ
อ๋อโดย
โดย
<laughs> น้องหน่วยนอนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นน้องหนุ่ยนอน
น้องๆมันก็นอนแล้ว
แม่น
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนอนซะเนาะ
โดย
อ่าน้องนางเพิ่นกำลังนอนเนาะ
แม่นกับน้องหนุ่ย
น้องหน่วย
ก้อยมาพี่
แมงวันลายกลางมุ้งเอา
น้องแพรวมื้อใดสิเมื่ออ่าสวรรค์บ่ได้เมื่อแล้วบ่
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้บ่
อืม
อ๋อไผมาส่งบัดนี้
มาพร้อมบุญเหิม
อ๋อน้องเพิ่นมาส่งบ่
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามาก็อาทิตย์ละบ่จักบ่
มาวัน วันพุธ
มาวันพุธเนาะ
เลย
แล้วก็มาหามื้อเนาะเมื่อ เมื่อพุ่นเมื่อเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่บัดนี้หรือว่าสิมาอีก
กลับไปกลับมาเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมา
โดยไปซักผ้าซักแพรคือเก่า
โดยบ่มีเครื่องใส่อีกเด้อเครื่องตัวสุดท้าย
<laughs> บ่มีเครื่องใช้แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องแพรวเนาะเพิ่นก็ อ่าอายุตอนนี้ก็สิบหกปีแล้วเนาะเริ่มเป็นสาวแล้วพี่น้องกันเนาะก็เลยต้อง โดย ต้องซักเครื่องซักของเนาะทำให้เนื้อตัวให้สะอาดสะอ้างแหล้วเนาะเป็นสาวแหละเพราะว่าจะเป็นสาวแล้วก็ดิ น้องหนูนาคือกันเด้อ <laughs> น้องก้อยคือกันเนาะน้องก้อยนี่ไปใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ยป้าแบ่บ่ได้ อ้าว
แบกยังบ่ได้ออกขึ้นบ่ได้
ดูฝนยังตกอยู่เนาะคือแบ่ยังบอกอยู่
อ่า น้ำเสด็จก่อน
คือแบ่ข่อยอยู่บ้านน่ะไอ้น้อยเป็นแบบปาก เปื่อยปากโพงน่ะมีรักษาในใดเนาะ
เปื่อย ตัวนี้บ่
เคยเป็นบ่แบ่เจ้าเคยเป็นบ่
เคยเป็น เบิ่งยุงกับฮีนกลางคืน
ปากบวมแล้วก็มันแบบ
นะ
กินหยังบ่ได้เลยนะ
แม่นมีแต่ว่า เอา ยาน้ำมึกทาแล้วก็
ยาน้ำมึก
แม่นเป็นนอนแล้วก็ขูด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 
มันเจ้าเขา
เจ้าขาวตีกับยาน้ำหมึกทาออก
ยาน้ำมึกมิกโฟสเฮาเนี่ยบ่
แม่แต่เคยเป็นบ่ก่อน
ยาน้ำมึกแบบใด
เคยเป็นบ่
ยาน้ำหมึกทาปากหน่อยนะ
อ๋อ
โดย แบบว่าปากเปื่อยเลยเขาสิเอาเปื่อย
โดยโดย เศร้าบ่บัดน่ะ
เตา
ขาแบบพวกนอนพวกหยังเนาะ
โตขาพวกนอนนี่เป็น ยาอันนี้ยาขาเฮานี่นะ
อืม
ซอขาหมดขา
ชอขาวเนาะ
นี่มาแล้วเฮาก็มันสิเป็นหูแม่นบ่
โดยโดย โดย
เป็นหูแล้วเฮาก็เราเรา แดกลง ในหูหูนอนอยู่หั่นแหละ
ไปหาไปหาบักตูบแล้วไปเอ้ย
โดย
คันว่าใส่อัน
ไปหาบักตูบแล้วไป
น้ำมันแอร์ซังนี่ปากมันจะเปื่อย
โอ้พี่เกิดจะอยู่พี่
โดยโดยโดย
แม่น
ได้เถาว่าจะไป
อ่ะเมื่อนี่บาบุญสิลองเฮ็ดเบิ่งแล้วขอบคุญขอบคุณเนาะ
โดย โดย
ทั้งไอ้น้อยสิให้ความคิดเห็นแบ่บาบุญเองก็
โดย ใจกันโดย โดย
เป็นบาดเป็นแผลพี่น้องก็ยามนี่เป็น
โดย
ไปหาบักตูบแล้ว
โดย
มีแต่ว่าเฮาบ่ปล่อย
เส้นตู่บาจาน
เพนจัง
โดยโดยโดย
ปะ
เพนจังปล่อยก็ได้กับตะแลงปล่อยเทื่อหนึงค่ำๆจังปล่อยเทื่อหนึง
โดยโดย โดยโดยโอเคไอ้น้อยสำหรับความแนะนำเนาะ
แต่เฮาคาเวียก โดย โดย
ขอบใจขอบใจไปก่อนบัดนี้เนาะ
โดย โดยสบายด
โดยโดยโดยสีบายดีเนาะสบายดี
โดย
โดยสบายดีทั้งน้องแพรวมื้อนี้ก็สิเมื่อสวรรค์เขตแล้วเนาะ เมื่อสักเครื่องสักของเพิ่นนั่นแหละเนาะ
เสียงเบิด
เมื่อแล้วก็มาใหม่พี่น้องเอ้ยนอนคืนหนึ่งสองคืนมันก็มาใหม่เนาะ มาซอยเวียกซอยงานทั้งน้องอึ่งน้องก้อยนี่แหละเนาะ
ทางป่า
มาทางป่าบ่ โดยโดยเพิ่นก็จะมาทางป่านี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเจ้าของดิน ตอนนี้เนาะเพิ่นให้ทั้งน้องๆเพิ่นนี่ ทางละปลูกหันปลูกนี่ได้เนาะ โดยโดยโดย น้องเพิ่นก็เป็นเห็นเป็นคนดูคนดันคนแบบว่า ขยันเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็ บอกเนาะคือสิเฮ็ดได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะปลูกหันปลูกนี่แหล้วพอได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเอ้ย โดย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยขอบุญขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคน เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมช่องของบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ให้เป็นกำลังใจบ่าวบุญตลอดมาโดยโดย แล้วก็ที่สำคัญก็ขอบุญขอบคุณทั้งเอื้อยเนาะอยู่ประเทศนอร์เวย์ ที่ ฝาก เงินมาให้บ่าวบุญเนาะ มาซื้อคันห่มพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เพื่อมาให้ทางทีมงานเฮา ได้ กางแดดกางฝนเนาะกันกันฝนอย่างนั้นพี่น้องเนาะบ่ให้เปียกพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่คิดเห็น ทางทีมงานชุมเฮาเนาะขอให้เอื้อยจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเด้อเนาะที่เมตตาทีมงานของเฮาโดย ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดีเด้อ